สิบเหตุผลที่จะต้องไปเที่ยวเมืองมรดกโลกประเทศลาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีทุกๆ user สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแม่อังจะพาให้รู้นะคะว่าทำไมเราจะต้องไปเที่ยวประเทศลาวด้วยสิบเหตุผลนี้นะคะทำไมต้องไปประเทศลาว ตอนนี้แม่อังมีทริปนะของประเทศลาวรองรับนะคะ อ่าทริปแรกค่ะ อ่าเที่ยวลาวเนาะ อันนี้บินตรงจากกรุงเทพมหานครนะคะ ไปประเทศลาวค่ะ ไปประเทศลาวนะคะ อ่าหรือจะเป็นทริปนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวแม่ไปตอบแอดนะคะ ทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ หรือจะไปทริปนี้นะคะ อันนี้ก็คือหลวงพระบาง ตอนนี้ไฮไลท์ของหลวงพระบางคือนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงนี่นะคะ อันนี้คือจุดไฮไลท์นะคะ ที่ทุกคนอยากจะไปประเทศลาวเพราะอยากนั่งรถไฟความเร็วสูง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user สวัสดีค่ะ แม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวนะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแว่นนิดนึง เพราะอะไรรู้ป่ะคะ มองไม่เห็นจอ <laughs> โอเค เริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ เริ่มชัด สวัสดีค่ะ แม่วลัยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแม่วลัยนะคะ หรือจะเป็นทริปนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ วังเวียงหลวงพระบาง วังเวียง แล้วก็ตัวอ่าทริปนี้ได้